สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่น่ารักของครูเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกับคุณครูมะเหมี่ยวนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งวันนี้เองนะคะก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะมาทำการเรียนรู้กันต่อเนื่องเลยจากคลิปแรก สำหรับคลิปที่นักเรียนเรียนไปเมื่อวานนี้ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างคะ แน่นอนค่ะ นักเรียนได้ทบทวนในเรื่องของการทดลองนะคะสำหรับการเกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้นักเรียนเห็นการเกิดปฏิกิริยาเคมี แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เกิดขึ้นให้เห็นด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นแล้วค่ะ นักเรียนก็ยังได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอที่ครูเสริมเข้าไปนะคะสำหรับคุณครูนะคะที่สอนในเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่มีความละเอียดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะสำหรับการเรียนรู้ของนักเรียนเมื่อวานนักเรียนอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะในคลิปวิดีโอที่ครูสอดแทรกเข้าไป การทดลองทำไมถึงไม่เหมือนกับของเราเลยใช่ไหมคะอาจจะเป็นเพราะสารเคมีคนละตัวหรือเปล่าวันนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการสรุปผลการทดลองนะคะทั้งสองการทดลองเลยสำหรับวันนี้นะคะการเขียนสมการนะคะข้อความว่าเป็นยังไงรู้จักกับสารตั้งต้นรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องราวเหล่านี้แน่นอนค่ะ ค่ะแล้วสิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในวันนี้นั้นมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องที่หนึ่งค่ะก็คือเราจะมาสรุปผลการทดลองกันทั้งสองการทดลองเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปฏิกิริยาของน้ำยาซักผ้านะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคราบสกปรกแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับด่างทับทิมว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะและที่สำคัญเลยค่ะวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของสมการข้อความสารตั้งต้นคืออะไรผลิตภัณฑ์คืออะไรวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้แน่นอนจากคลิปนี้ค่ะ ค่ะนักเรียนคะก็มาถึงในส่วนของการสรุปผลการทดลองกันแล้วนะคะจากการทดลองนะคะที่เราได้ทำการทดลองไปทั้งสองการทดลองนั้นนะคะล้วนแล้วแต่เป็นในเรื่องของการทดสอบการเกิดปฏิกิริยาเคมีทั้งสิ้นเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการทดลองแรกค่ะเป็นการทดสอบการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่าง ระหว่างอะไรคะลูกระหว่างน้ำยาซักผ้าขาวนะคะกับคราบสกปรกนั่นเองนะคะซึ่งในส่วนของการทดลองนี้นักเรียนได้ทำการทดลองเปรียบเทียบนะคะในส่วนของการนำเศษผ้า ที่มีรอยสกปรกจากฝีมือของนักเรียนเองนั่นแหละนะคะ มาแช่ในบีกเกอร์ที่หนึ่งค่ะ เป็นบีกเกอร์ที่เราผสมน้ำยาซักผ้าขาวนะคะ กับน้ำเปล่านะคะ เหมือนเวลาที่เราซักผ้าเลยถูกต้องไหมคะลูก นำเศษผ้าสกปรกนั้นน่ะมาแช่ในบีกเกอร์ที่มีส่วนผสมของน้ำยาซักผ้าขาว เปรียบเทียบกับอีกหนึ่งบีกเกอร์ค่ะ ก็คือเรานำเศษผ้าที่มีคราบสกปรกมาแช่ในน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา เสร็จแล้วนักเรียนก็สังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าในบีกเกอร์แรกที่มีน้ำยาซักผ้าขาวเป็นส่วนผสมอยู่ จะทำให้คราบสกปรกนั้น สามารถที่จะหลุดออกได้ง่ายกว่านะคะสำหรับเศษผ้าที่แช่ในน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา เกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในน้ำยาซักผ้าขาวค่ะ มีสารเคมีชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญมาก สารเคมีชนิดนี้มีชื่อว่าโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะคะ ซึ่งเป็นสารเคมีที่อยู่ในส่วนผสมของน้ำยาซักผ้าขาวทำให้ น้ำยาซักผ้านี้สามารถที่จะขจัดคราบสกปรกออกไปได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ครูมีคำถามค่ะ ที่จะมาถามพวกเรา อยากจะรู้ว่าการเกิดปฏิกิริยาระหว่างน้ำยาซักผ้าขาวที่มีส่วนผสมของโซเดียมไฮโปคลอไรด์ที่สามารถขจัดคราบสกปรกได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพหรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคะ นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นักเรียนตอบถูกนะคะสำหรับการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างน้ำยาซักผ้าขาวที่มีส่วนผสมของโซเดียมไฮโปคลอไรด์เป็นส่วนผสมที่สามารถขจัดคราบสกปรกได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ นักเรียนเก่งมาก นักเรียนสามารถตอบได้ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะค่ะ แล้วสำหรับการทดลองที่สองนะคะ เป็นการทดสอบการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้วก็ด่างทับทิมนะคะ ซึ่งสำหรับการทดลองนี้เองนะคะ ครูก็ได้ให้นักเรียนทำการทดลองสองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือครูให้นักเรียนนำด่างทับทิมนะคะไปละลายใน น้ำเปล่านะคะ แล้วนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง นักเรียนสังเกตเห็นด่างทับทิมเป็นเกล็ด เมื่อนักเรียนเทลงไปในน้ำเปล่าก็จะมีการ ละลายนะคะ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าด่างทับทิมสามารถละลายในน้ำหรือว่าของเหลวได้นั่นเองนะคะ แต่การทดลองของการนำด่างทับทิมไปละลายในน้ำ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี แต่ครูว่านักเรียนบางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ ค่ะ และสำหรับการทดสอบต่อมานะคะ ครูก็ให้นักเรียนนั้นได้นำด่างทับทิมตัวเดิมเลยนะคะ แต่คราวนี้เราจะนำไปผสมในสารเคมีที่ชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งเป็นสารเคมีนะคะใสไม่มีสี แต่ว่าแอบมีกลิ่นฉุนนิดนึงนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ที่ครูให้นักเรียนห่อด่างทับทิมในทิชชู่แล้วก็เอาไปหยอดในขวดนะคะ ที่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ นักเรียนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมคะสำหรับการทดลองนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นควันที่มันพวยพุ่งออกมาเลย แล้วก็เห็นไอน้ำแล้วก็เมื่อนักเรียนไปสัมผัสที่ขวดทำให้นักเรียนรู้สึกได้เลยว่าขวดเป็นยังไงคะขวดร้อนเลยนะคะ ซึ่งนักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าการทดลองนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ หลายคนตอบถูกแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกัน แต่ก่อนอื่นครูอยากจะขอบอกก่อนเลยว่า นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมในคลิปวิดีโอที่ครูให้ดูไม่เห็นเหมือนกันเลยนะคะ ไม่เหมือนกันตรงไหน ใครตอบได้บ้าง นักเรียนอาจจะคิดว่าไม่เหมือนกันตรงที่สารเคมีนะคะ ในคลิปวิดีโอที่คุณครูเขาใช้เป็น
แคลเซียมคาร์บอเนตผสมกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกใช่ไหมคะ พอหลังจากที่เขาผสมกันแล้วก็จะเกิดฟองนะคะผุดขึ้นมานะคะ จากที่เราเห็นในคลิปเลยซึ่งเป็นฟองแก๊สนะคะ
ค่ะ จากการทดลองนี้เองที่อาจจะทำให้นักเรียนสังเกตเห็นว่าการทดลองที่เราทำการทดลองกันนะคะ กับการทดลองในคลิปวิดีโอนะคะ ที่ครูได้ให้นักเรียนศึกษานั้น หลายคนบอกว่ามันไม่เหมือนกัน หรือหลายคนบอกว่ามันแตกต่างกัน หรือบางคนอาจจะบอกว่าจริงๆมันก็เหมือนกันนะนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาชี้แจงให้นักเรียนฟังว่ามันเหมือนหรือว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับการทดลองในวิดีโอนะคะ ที่คุณครูเขาเองได้ทำการทดลองให้นักเรียนได้ดู เป็นการทดลองที่นำสารที่ชื่อว่าโซเดียมคาร์บอเนตนะคะ มาผสมกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะคะ ซึ่งผลที่ออกมาก็คือเป็นฟองแก๊สนะคะ เกิดขึ้นปุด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 ขึ้นในบีกเกอร์ถูกต้องไหมคะ นั่นคือการทดลองที่เราเห็นในคลิปวิดีโอ ทีนี้ครูจะถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะคำตอบก็คือจริงๆแล้วสำหรับการทดลองที่เราทำหรือว่าการทดลองที่ในคลิปวิดีโอสอนนะคะ ก็คือเป็นการทดลองนะคะที่เกี่ยวข้องกับการแสดงให้นักเรียนเห็นถึงการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ เหมือนกันเลยค่ะนะคะสำหรับการเกิดปฏิกิริยาเคมีคืออะไรนะคะ นักเรียนพอจะทราบคำตอบแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นได้เลยว่าอ๋อการเปลี่ยนแปลงเนี้ยคือการเปลี่ยนแปลงทางเคมี นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ ถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เมื่อมีอะไรอะไรมาผสมกันแล้ว ได้ สารตัวใหม่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราผสม ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับด่างทับทิม ผลที่ออกมาเห็นอะไรคะ ฟองนะคะ ฟองแก๊สเกิดขึ้น มีไอน้ำ แล้วก็เมื่อไปสัมผัสที่ขวดก็มีความร้อนด้วย เช่นเดียวกันค่ะ กับการที่โซเดียมคาร์บอเนตนะคะ ผสมกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ผลที่ออกมาคือได้ฟองแก๊ส ดังนั้นทั้งสองการทดลองนี้ทั้งที่เราทำแล้วก็ที่คุณครูสอนในคลิปเอง ก็เป็นการทดลองที่แสดงให้เห็นถึงการเกิดปฏิกิริยาเคมีทั้งสองการทดลองนั่นเองค่ะ ไม่งงแล้วเนาะ ค่ะ จากการสรุปผลการทดลองนะคะสำหรับในเรื่องของเอ่อการอธิบายในเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมี ก็ได้สรุปแล้วนะคะว่าทั้งสองการทดลองของเรานะคะเป็นการทดลองที่แสดงให้เห็นถึงการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเอง การเกิดปฏิกิริยาเคมีสังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากการที่มีสิ่งใหม่เกิดขึ้น ถ้ามีสารใหม่เกิดขึ้นมานะคะ แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเองนะคะ ทั้งสองการทดลองสามารถที่จะอธิบายให้นักเรียนฟังได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์เองนะคะ เขาก็จะมีการอธิบายในเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ด้วยการเขียนสิ่งนี้สำคัญมากเลยค่ะลูก ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการเขียน สมการข้อความนะคะ ที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมี ถ้าเราเอามาสรุปเป็นสมการข้อความมันจะสามารถทำให้เรานั้นดูง่ายแล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูในส่วนของการเขียนสมการข้อความกันได้เลยค่ะ
สำหรับรูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปที่แสดงให้นักเรียนได้เห็นนะคะถึงการเขียนสมการข้อความซึ่งเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้านักเรียนดูจากซ้ายมือนักเรียนจะเห็นสารแคลเซียมคาร์บอเนตบวกกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริก แล้วก็จะคั่นด้วยลูกศรนะคะ ตามไปด้วยหัวลูกศรก็จะมีฟองแก๊สนะคะเกิดขึ้นจากภาพนี้นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับรูปนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนนั้นได้รู้จักคำว่าสารตั้งต้นนะคะ ซึ่งก็คือสารที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ที่ทำปฏิกิริยากัน ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ กับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนั่นเอง ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตนะคะ จะเห็นว่า สารตั้งต้นนะคะ จะอยู่ทางด้านหางของลูกศรนะคะพอไปถึงที่หัวของลูกศรค่ะ ก็จะเกิดฟองแก๊ส ซึ่งฟองแก๊สนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ วันนี้ได้รู้จักสารตั้งต้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ
ค่ะ แล้วนั่นนะคะก็เป็นวิธีการเขียนสมการข้อความที่จะสามารถทำให้นักเรียนนะคะได้เข้าใจในส่วนของการเกิดปฏิกิริยาเคมีได้มากขึ้น เข้าใจในส่วนของการที่สารตั้งต้นมารวมกันแล้วได้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเรียกว่าเป็นสารใหม่ ถ้าได้สารใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟองแก๊สไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความร้อนนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือสามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้นั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของการสรุปผลการทดลองนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเขียนสมการข้อความนะคะ ก็ทำให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ ทีนี้มาถึงในส่วนของเรากันบ้างนะคะ ในส่วนของการทดสอบความรู้นิดนึงว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เรานั้นได้เรียนไปมากน้อยเพียงใดนะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำการบ้านเพื่อเป็นการเก็บคะแนนนะคะสำหรับงานที่หนึ่งเลยค่ะ ครูจะให้นักเรียนนะคะสรุปผลการทดลองตามตารางแบบนี้เลยนะคะ นักเรียนเขียนเลยค่ะว่าสารนะคะก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ผลที่สังเกตลักษณะของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เป็นอย่างไรจำได้ไหมลูก สอง ด่างทับทิม ลักษณะที่สังเกตได้ของด่างทับทิมเป็นอย่างไร มีลักษณะเป็นของแข็งเป็นเกล็ดสีอะไรว่าไปนะคะ แล้วก็ข้อสามเป็นในส่วนของเมื่อนำไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มาผสมกับด่างทับทิมแล้วผลที่สังเกตได้จากการทดลองคืออะไรบ้าง อันนี้สำหรับงานชิ้นที่หนึ่งนะคะค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะครูจะให้นักเรียนเขียนสมการข้อความนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะกับด่างทับทิมนะคะ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นถูกไหมคะลูก แล้วได้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรออกมา อันนี้นักเรียนเขียนให้สมการข้อความนี้สมบูรณ์นะคะ ซึ่งครูจะเก็บคะแนนสำหรับสองข้อนี้นะคะ ข้อละห้าคะแนนค่ะวิธีการส่งทำอย่างไร วิธีการส่งนะคะ พอนักเรียนทำการบ้านในสมุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปแล้วนักเรียนก็ส่งให้หัวหน้าห้อง แล้วหัวหน้าห้องก็เก็บรวบรวมรูปนะคะ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ซึ่ง ไอ ดี ไลน์ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้ให้นะคะ ดังนั้นหัวหน้าห้องสามารถแอดไลน์แล้วก็ส่งงานมาที่ครูได้เลยอ้อบอกอีกเรื่องนึงค่ะ สำหรับการส่งงานนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ที่งานของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่ครูจะได้ให้คะแนนได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็หลังจากที่นักเรียนดูคลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะขออนุญาตเพิ่มคลิปนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ล่วงหน้าในเรื่องของกฎทรงมวลนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วเราก็จะมาคุยกันในคลิปต่อไปสำหรับในเรื่องของกฎทรงมวลค่ะ ถ้างั้นวันนี้นะคะ ครูเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ